แต่ข้างบนสั้น
สวัสดีครับ อาจารย์อ้อนกันงานและสวัสดีครับนายแบบ
ครับสวัสดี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 สวัสดีกล้อง
ครับโอ้นายแบบรูปหล่อเลยนะครับ มีเคราด้วยเนาะเท่มากเลยครับผม
มาจากไหนครับว่ากันนี่
อยู่บ้านไหนครับ
อยู่ดงใหญ่ครับ
อยู่ดงใหญ่เลยหมู่ไหนครับ
อยู่หมู่17ครับ
หมู่17
ของโซนกำนันครับ
อ๋อส่วนกำนันก็จะเป็นบ้านเก่าพัฒนาเนาะ
กำนันพัก ครับบ้านเก่าพัฒนา
บ้านดงใหญ่เป็นบ้านเก่าพัฒนา เป็นเขยมานี่ครับ หรือคนก็นี่เลย
คนบ้านนี้แหละครับ
อ๋อคนบ้านนี้เนาะก็บ้านเดียวกันนั่น
อันนี้ผมยังไม่ตัด
ผมยังไม่ตัดนะครับนี่ทรงนี้
ดูก่อนให้ดูผมก่อนรอบนึง
ครับนี่ผมยังไม่ตัดนะครับ แล้วจะตัดทรงอะไรครับ อาจารย์อ้อนทรงนี้
จริงๆเขาจะคนที่เขาสั่งตัดเนี่ยเขาสั่งรองทรงต่ำข้างบนสั้น
จะสวย แต่เราจะไม่ทำให้รองทรงต่ำหรือไง จะไปฝืนลูกค้าหรือไงครับ
ไม่ฝืน
ไม่ฝืน
ก็เราจะทำตามใจเขาเลย
จะทำรองทรงต่ำเราก็ต้องทำรองทรงต่ำ
ทันสมัยวิธีตัด
วิธีตัดทันสมัยรองทรงต่ำนะครับ
ครับ
ใช้อะไรก่อนอาจารย์ใช้เบอร์อะไรก่อน
ถ้าเขาบอกว่าเอายาว
รองทรง
เราก็ใช้เบอร์8เบอร์7ถ้าเขาบอกว่ายาวกว่านั้นมีไหม
ครับ
ยาวก็เบอร์9
ครับได้ถามยังว่าจะเอายาวหรือเอาอะไรทำไมไม่ถาม
เพียงแต่ใช้คำว่าถ้าเขาบอกถ้าเขาบอกมันอยู่ที่แขกถ้าเขาบอก
น้องเขาก่อน ถามนายแบบ ถ้าเขาบอก
ถ้าเราเอาเบอร์9เลยเราตัดสินใจ
แล้ว นายแบบเขาจะรู้ได้ไงแล้วเขาจะบอกได้ไง
เขาบอกว่าลองทรงต่ำบนสั้น
บนสั้น
ถามเขาดูถามใหม่อีกครั้ง
บนสั้น สั้นมากไหมครับ
เอาพอประมาณนี้นะครับ
พอประมาณเบอร์อะไรอาจารย์
พอประมาณเบอร์ 9
เบอร์9มันก็สุดแล้วนี่
ครับสุด พอประมาณ
พอประมาณนะแต่ถ้าบอกยาวล่ะ
ดูนะครับ
ถ้ายาวจะเป็นเบอร์10หรือไง
ไม่มียาวกว่านี้เขาคงไม่มาตัด
<laughs> คงไม่ประตัดอ้าวโอเคงั้นจัดไปครับ
ยาวกว่านี้เขาคงไม่มาตัด
ใช่ถูกต้องครับ
ดูนะครับพอเราสวมเบอร์9เสร็จเราก็ทำอย่างที่ผมบอกกันแหละ
ครับ มันบอกยังไงเราวิธีบอกก็ตัดไปเลยแหละครับ
วิธีตัดง่ายๆเทคโนโลยี ถ้าเราทำอย่างนี้มันจะเป็น skinhead เบอร์9 ถ้าเราทำอย่างนี้มันก็จะเป็นทรงที่เราเขาต้องการเอาข้างบนออกพอประมาณดูนะครับดูผมเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ครับ ครับ ครับถ้า ครับ
ปึ๊บ
เรากดแรงไหมครับเนี่ยกดแรงไหม
ให้ติดหนังเลยติดหนังเลย
ติดหนังเลย
ครับแล้วก็
แต่ช่วงหน้าเราอย่าไปยุ่งใช่ไหม
ยุ่งก็ได้แต่ว่าอย่าไปนอนอย่างนี้ให้ยุ่งอย่างนี้
ครับ ครับ
แล้วก็พุ่งเข้าไปธรรมดาดูนะครับ ดูวิธีทำเอาให้ดูคักๆเลย
ครับ
ว่าติดตั้งหนังไม่ติดนะดูนะปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บ เบอร์9นะครับ
เบอร์9ไม่มีเบอร์10นะครับ
เบอร์10ก็ต้องใช้หวีอีโต้
ครับ
ปึ๊บ
ใช้อีโต้ลูกค้าก็หนีสิครับอาจารย์
ไม่ใช่หวีมันมีชื่อเรียกของมัน
อ๋อหวีใช่ไหมครับผมคิดว่ามีดอีโต้
ชื่อเรียกของหวีอีโต้
ครับ
ไม่ใช่ว่ามีดอีโต้
ที่นี่ไม่ใช้มีดอิโต้ใช่ไหมครับไหนจะมีการตัดมีดอิโต้นะครับจะมีไหมตัดมีดอิโต้อะ
นี่ครับ ใช้เหมือนกันเถอะ เพราะว่าถ้าเป็นผมผู้หญิงตัดได้มีดอีโต้ขวานอีโต้ฟันได้หมด
ครับ
แต่ถ้าเป็นทรงอันนี้ใช้แค่หวีอีโต้กับเบอร์9
ครับมีอีโต้นะครับเดี๋ยวนายแบบเขาจะตกใจนะทีหลังจะตกใจ
นี่ ดูทางนี้ครับดูฝั่งนี้
ดูฝั่งนี้นะครับผม
เบอร์9นี่ก็จะถ่าย
ยังใช้เบอร์9อยู่นะครับ
เบอร์9ก็เล็งจากคิ้วนี่พุ่งขึ้นธรรมดา
ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
จากคิ้วนะไม่ใช่มาอย่างนี้นะ
ครับ
ตรงนี้เอาตั้งอย่างนี้ได้ไม่เป็นไร
ครับ
ตรงนี้ก็เอาอย่างนี้เบอร์9นะนี่
ครับ
พุ่งขึ้นไปธรรมดา แล้วมันก็จะเป็นรองทรงต่ำเบอร์9
อืม
เข้าใจแค่นี้พอไม่ต้องเอาเบอร์1เบอร์2มันจะเป็นทรงสั้นไป
ครับ
เอาเบอร์9อย่างเดียว
เรียกได้ไหมว่ารองทรงต่ำเบอร์9ถ้าเงี้ยเรียกได้ไหม
ได้ครับได้เลยครับ 100% เลย
ครับในสารบบเขามีไหมครับ
ในสารระบบมันก็จะเป็นรองทรงต่ำธรรมดาอาจจะไม่มีครับผม
อาจจะไม่มีใช่ไหม อาจจะไม่มี อาจารย์อ้อนมั่วขึ้นมาเปล่าทรงนี้
ไม่มั่วครับก็มันเบอร์9จริงๆ
อ้าวเบอร์9อ้าวโอเคผมไม่เถียงครับเพราะใช้เบอร์ 9
ไม่เถียง ก็เป็นรองทรงต่ำเบอร์9
ครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะผมก็ไม่รู้เรื่องทรงเรื่องอะไรครับไม่รู้แล้วครับก็
ก็ไม่ว่ากัน เพราะ เราก็ใช้เทคนิคนิดนึง
ถามด้วยความเสือกแหละเสือกถามเสือกอะไรไปครับผม
ไม่เป็นไร ลองทรงต่ำเบอร์ 9 ดูนะฮะดูด้านหลังครับ
ซอกแซกคนถามเนาะ ด้านหลังนะยังเก้าอยู่นะครับยังเก้า
ด้านหลัง ก็ยังก้าวอยู่เพื่อจะมาเชื่อมเข้ากับด้านบนดูนะฮะ
โอเค
นี่เห็นไหมครับ
เอาช่วงกลางหัวใช่ไหม เลยหูนิดนึงใช่ไหมฮะ
ประมาณสักเนี่ยครับเลยหูมาเนี่ยเห็นไหมเบอร์ 9 ครับ
เลยหูมานิดนึงเบอร์ 9นะครับ
ครับ
สวนไปเลยเบอร์9
ให้มันจะได้มารับกับส่วนข้างบนไง
ครับ ทำให้รับ
ทำให้รับกับส่วนข้างบน
ครับรับนี่หมายถึงหายหรือเปล่าอาจารย์
กลมกลืน
อ๋อกลมกลืนนะมันมีรับหายอะไรเนี่ยแต่เนี่ยรับแบบกลมกลืน
ภาษาไทย รับหายนี่ รับหายนี่หมายความว่าเราออกจากโรงแรมหนีหายหนีห่าง
หนีหายหนีห่างอะไรเงี้ยนะครับ นั่นมันก็เป็นรับตานั่นรับตา
อันนี้รับกลมกลืน
รับมีดอีกต่างหากนะ
รับมีดคมเฉียบ
มันใช้ตัวอักษรตัวเดียวกันนะรับอะ
ภาษาไทยพูดไป
ลอลิงไม่หันอากาศบอใบไม้มันเป็นรับเหมือนกัน
ครับ ครับภาษาไทยดิ้นเอา
ดิ้นได้ใช่ไหมภาษาไทย
ถ้าเอาภาษาบาลีมาใส่กันละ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 
ถ้าภาษาไทยดิ้นได้ก็จะเหมือนการทำไอ้นั่นน่ะ
ครับ
กุ้งเต้นน่ะ
ครับกุ้งเต้น
มันจะดิ้นอย่างเดียวเลยพอเวลาใส่พริกใส่น้ำปลาใส่เกลืออะไรดิ้นพล่านเลย
ครับ ดูนะครับดูไป
สงสารสัตว์เลยครับนี่ครับกว่าจะได้กิน
ดูนะดูนะ ดูฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ
ดูฝั่งขวานะครับตอนนี้ดูฝั่งขวา
เบอร์ 9อย่างเดียว
เบอร์9ทำไมง่ายขนาดนั้นอาจารย์ต้องใช้เบอร์ 9อย่างเดียว
ผมจะสอนให้ง่ายๆถ้าสอนยากผมไม่บอก
ครับ
แนะนำให้ง่ายๆขอโทษด้วย
แนะนำนะครับเอาต้องขอโทษนะครับไม่ได้สอนนะแนะนำครับแนะนำแล้วใครจะไปต่อยอดยังไงก็
แนะนำเพราะว่า ถ้าคิด แล้วแต่
ว่ากันไปแล้วแต่
ครับ
ใครจะทักทายใครจะอะไรมาก็ว่ากันไปครับไม่มีโกรธไม่มีเคืองแล้วครับ
ครับ ครับ
คิดบวกครับคิดบวก
คิดบวกอย่างเดียว
คิดบวกเนี่ยมันมีสองอย่างนะอาจารย์คิดบวกคือเข้าต่อยกัน
มี สามอย่างคิดบวกมีสามอย่างครับ
คิดบวกหนึ่ง
มีสามอย่าง
คือต้องการที่จะบวกคือต่อยกันโมโห
ใช่
สองคือคิดบวกคิดด้วยความดี
ใช่
คิดด้วยความบวกคือ
<laughs>
ไม่สนใจใครอ่ะคือสบายใจอ่ะเนาะใครจะว่ายังไงก็สบายใจยิ้ม
คิดบวกคือ
แล้วก็บวกอีกอย่างหนึ่งคือเป็นบ้า
บ้า
ไปอยู่โรงพยาบาลบ้า
แขกบอกว่าไงนะบอกอีกอย่างหนึ่งคือศอกมึงก็ศอกกู
บวก คิดบวกนะครับนี่คือคิดบวก
คิดบวก ถ้าเป็นไอ้บัวขาวก็บวกซ้ายบวกขวา
ครับวันนี้รายการของอาจารย์อ้อนกันงานก็จะเหมือนชิงร้อยชิงล้านนะครับผมก็ต้องขอบคุณ
นี่ครับเสร็จแล้วครับเบอร์ 9ครับดูนะครับ
ขอบคุณเสียตานะครับชิงร้อยชิงล้าน
ทีนี้ พอเบอร์9เสร็จทำไงรู้ไหม
ครับ ผมก็ไม่รู้แหละไม่ได้บอกผมถามผมก็ไม่รู้แหละครับ
เดี๋ยวผมทำให้ลองทรงต่ำได้แน่นอน
จะทำยังไงครับ ครับ
พอเบอร์9เสร็จปุ๊บเปลี่ยนจากเบอร์9เป็นเบอร์2
เอาเบอร์2มาเนาะเพราะอะไรถึงต้องเป็นเบอร์ 2อ่ะ
ถ้าเขาบอกว่าไม่เอาเบอร์2ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์3
ถ้าเบอร์3ไม่เอาอีกอะ
ก็เปลี่ยนเป็นเบอร์4ไล่ไปเรื่อยๆ
ถ้าเบอร์4
ไปจนถึงเบอร์ 9 ถามแล้ว
ได้ถามยังได้ถามยัง ถามยังอ่ะ
ว่ารองทรงต่ำต้องเบอร์ 3 เบอร์3เบอร์ 3
อันนี้เบอร์อะไรเบอร์ 3 เบอร์3จัดไปเบอร์3
ครับรองทรงต่ำเราต้องเอาเบอร์ 3
แต่ผมพูดจริงๆก็ไม่ต้องไปถามแล้วครับไม่ต้องถามนายแบบแล้วครับ ยังไงก็ต้องเอาเบอร์3
เราทำเอง เราเป็นช่างเราก็ดุลยวินิจของเราเอง
เราเป็นช่าง ช่างมันมี2อย่างนะอาจารย์
ครับ
ช่างนี่คือช่างเขาเถอะกับช่าง
อันนั้นแล้วอัน
ทำช่างผลิต
นั้นคนเขาจะคิดเอาเอง
ช่าง
แต่
ใช่
ถ้าเป็นช่างด็อกเตอร์เนี่ยเขาจะต้องปัญญาเป็นแสงสว่างความ
ช่างด็อกเตอร์ก็มีอีก2แบบนะ
มี dog
มี 2แบบนะช่างด็อกเตอร์
dog ก็แปลว่าหมาเตอร์ก็แปลว่าหัวขี้เลื่อน
ใช่ ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปลาด็อกเตอร์ยังมีเลยคือปลาอะไรครับ
ไม่รู้ครับปลาเชาเกอร์
ปลาหมอครับ <laughs> ปลาด็อกเตอร์ ปลาหมอคือด็อกเตอร์ครับ
ครับ
ปลาหมอ
นั่นนะครับนี่ดูนะครับเบอร์3นะครับเนี่ย
อร่อยด้วย เบอร์3นะครับเอาเฉือนไปเลยนะครับเบอร์ 3
เดี๋ยวเล็มขึ้นมาดูนะฮะเบอร์3ปืด
นี่ผมพูดมากเดี๋ยวนายแบบก็จะรำคาญเขาจะรับจ้างตืบอีกครับ
ปืด ปืด ไม่รำคาญไม่รำคาญ เวลาก็ไม่กี่นาทีหรอกครับ
ครับตอนนี้7:58แล้วนะครับอาจารย์อ้อน
ครับ นี่ดูด้านหลังนะครับด้านหลัง
เบอร์ 3นี่สวนขึ้นไปอยู่ที่บริเวณบนหูนะหรือกลางหู
กลางหูกลางหูกลางหูเห็นไหมครับกลางหู
กลางหูนะผมพูดผิดไปนะครับ
อันนี้กลางหู
กลางหู กลางหู
ก็แนวมันกลมกลืนตรงนี้
อ๋อแนวอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับแนวมันกลมกลืนอยู่ตรงนี้
เราไปตัดตรงอื่นก็ไม่ได้มันอยู่แนวนี้เนาะ
ครับ เพราะว่าข้างบนมันเป็นเบอร์3เบอร์4แล้วเบอร์9แล้วใช่ไหมล่ะ
ครับ
แล้วแต่เราจะไล่เอา
ถามใครครับใช่ไหมเนี่ยถามนายแบบหรือถามผม
ถามตัวเองถามตัวเองถามตัวเอง
ถามตัวเองนะครับผมอาจารย์อ้อน
ครับถามตัวเอง
วันนี้อาจารย์อ้อนจะเตะผมออกนอกร้านไหมครับเนี่ยวันนี้กวนตีนมากเลยวันนี้
ไม่เตะครับไม่เตะ ไม่ กวนไม่กวน
ครับ
ถ้าว่ากวนตีนเขาพูดภาษาราชับยกพระบาทฟาดพระโอษฐ์พระทนหลุดว่าสันว่า
ฟันหลุดเลยอันนั้นภาษาลิเกเลยครับ
แล้วภาษาลิเก
เป็นภาษาลิเกนะครับผม
แล้วก็ถ้าว่าภาษาตลกก็คือตีนตีนเนาะ
รับจ้างตืบ
ครับทีนี้เราเสร็จแล้วครับลองทรงต่ำดูนะครับ
เสร็จจริงหรือเปล่าครับหรือเสร็จลอง
เรามาดูเอาตัวกึบมา
ตัวกึบมาเอาตัวกึบมาตัวกึบใช้ตัวอะไรเนี่ยอาจารย์
ใช้ตัวเล็ก
ใช้ตัวเล็กถ้าอาจารย์ไม่มีตัวเล็กล่ะ
ถ้าไม่มีตัวเล็กเอาตัวใหญ่
ไม่ต้องเอาตัวนี้แหละ
ทำให้ดูทำให้ดูนี่
ทำให้ดูนะครับก็ใช้ตัวใหญ่
ถ้าไม่มีตัวเล็กเอาตัวใหญ่
เอาตัวใหญ่ก็ได้
ครับนี่
เก็บครับใช้ตัวเล็ก
ถ้าตัวเล็กก็ทำอย่างนี้
ทำอย่างนี้นะครับกึบนะครับ
กึบเขาเรียกกึบ
กึบนะครับ
มันก็จะเป็นรองทรงต่ำ
อาจารย์อ้อนถนัดตัวเล็ก
ด้านหลังจะเป็นตัวยู
อยู่หรือเป็นตัว L ครับเนี่ย
ถ้าเป็นตัว L มันเป็นวัยรุ่นเป็นวัยรุ่น
เป็นตัว L เขาไม่ใช่วัยรุ่นหรือไงครับเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่วัยรุ่นอยู่ในวัย
ว้ายเขาวัยรุ่นอยู่เลยครับเนี่ยเขามีหนวดมีเคราเขาเหมือนกับวงอะไรนะ วงอะไรนะเจ๋งวง
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าผมไม่ได้ติดตามนักดนตรี
ครับ เจ๋งอ่ะน้องเจ๋งอ่ะที่เป็นนักร้องอ่ะครับ
เขา แบ่งวงแคสก็ไม่ใช่
ไม่วงอะไรนะที่เปลี่ยนอะไรนะเดี๋ยว
นี่ครับตัว U คิดเอาเอง อันนี้ผมคิดตัว U ให้ได้ก็พอแล้วนี่
ครับ
เห็นไหมครับทีนี้มาดูฝั่งนี้
ฝั่งนี้นะครับผม
แล้วเราก็เป็นรองทรงต่ำแล้วตอนนี้ ถ้าเขาบอกเอาจอนนวลเองก็ใส่ได้อีกเบอร์หนึ่ง
ครับอาจารย์อ้อนต้องตัดให้เขาขึ้นร้องเพลงได้นะเนี่ย
ได้คนนี้ร้องเพลงได้ยังออกหมดเลยไหมเขาเนี่ย
ต้องตัดให้ขึ้นร้องเพลงได้นะเนี่ย เคราเอาไว้ดีกว่ามั้งหรือไงเอาออกใช่ไหมเสียดายเคราเนาะเคราสวยเลย
ไม่เอาออก ไม่เสียดายแล้วนี่คือตัวเก็บขอบเห็นไหมครับ
ครับ ครับ เอาเคราออกผมก็จะกล้าคุยด้วยที่แรกผมก็ไม่ค่อยกล้าคุยผมก็กลัว
<laughs> นี่เห็นไหมครับ
ดูแล้วดุมากเลยครับ
ดูนะครับตัว S นี่เป็นอย่างนี้เห็นชัดเลยเห็นไหม
ตัว S ใช่ไหม
S ยาวๆใหญ่
S ยาวๆมันเป็น S กว้างเนาะ
ๆ แล้วด้านจอนนี่เราเอาเป็นตัว V ก็ได้นี่
อ๋อตัว V
เห็นไหมครับนี่มันก็จะสวย
V หางเป็ดหรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น V ก็คือ V
ไม่เกี่ยวกับหางเป็ดเลยนะตัว V
V ก็คือ V
อันนี้คือจอแหลมนะเนาะ V
จอนแหลม
จอแหลมจอแหลม
มาดูฝั่งนี้ทีนี้มาดู
มาดูฝั่งนี้นะครับผม
เหมือนกันทำให้เหมือนกันทั้งสองข้าง
ทำให้เหมือนกัน ทีนี้มันอยู่ที่อาจารย์อ้อนแล้วจะทำได้เหมือนไหมครับ
ก็นี่แหละทำปึ๊บเหมือนไม่เหมือนเราก็ดันเข้าไปอย่างนี้แต่งเป็นรูปโค้
นั่นแหละอาจารย์อ้อนจะทำได้เหมือนหรือเปล่า
งลงมาโค้งลงมาทำจอนแหลมให้เหมือนกันเห็นไหมครับแล้วก็ดันอย่างเงี้ย
ครับ อาจารย์อ้อนเรียนจบเลขาคณิตได้เกรดที่เท่าไหร่
เกรด2ครับ
เกรด2
ครับแต่ผมรู้ว่าสามเหลี่ยมมุมฉากก็คือด้านคูณด้านคูณ
สามเหลี่ยมคางหมูโอ้ไม่ใช่ครับสี่เหลี่ยมคางหมู ผมว่าคลิปของอาจารย์อ้อนนี่โหหลักการมาเพียบเลยนะหลักการไหลยาวเลย
มาทั้งโมเดลทั้งเลขาคณิตทั้งพิชคณิตฟังก์ชัน1บวกฟังก์ชัน2 square root 1 square root 8เท่ากับ4
ใช่ square root
square root 4เท่ากับ2นะครับ
ครับพอตัดมาเราดูได้ไหมครับอาจารย์
ดูให้เขาดูด้วย
หลักการมากันเพียบเลยหลักการมาไหลกันมาเป็นเพียบเลย
ให้เขาดูด้วยเห็นไหมครับ ทีนี้เรามาปรึกษาว่า
เนาะก็เอาข้างบนลงหน่อยนะ
เอาทางบนลงหน่อยนะ
ข้างบนลงหน่อยอันนี้นายแบบเขาจะรู้แต่ถ้านายแบบเขาไม่บอกแล้วถ้าตามอาจารย์อ้อนอาจารย์อ้อนจะทำไง
ถ้าเขาบอกข้างบนลงหน่อยนะเดี๋ยวฟังก่อน
ครับ
ให้มันหาย ที่หยิกอยาก
ใช่ ใช้เบอร์อะไร
เปลี่ยนเป็นเบอร์7
เบอร์7
ครับเมื่อกี้เบอร์9
เบอร์9คือตอนนั้นยังไม่ได้ตัดข้างก็เลยไม่รู้จะไหมนายแบบเขาบอกแล้วต้องเอาออกหน่อยอ้าวเบอร์ 7
ครับ เอาข้างบนลงอีกเอาเบอร์ 7
จะเป็นเบอร์8ไหม
ไม่ต้องไปสงสัยเขาสั่งมายังไงต้องทำ
ผมไม่รู้เนี่ยมันอาจจะเป็นเบอร์8ด้วยป่ะ
ดูก็ได้เนี่ยเบอร์7
เบอร์7ครับเบอร์7
เขาบอกว่าเอาลงอีกนิดนึง
นิดนึงนิดนึงอ่ะผมก็คิดว่าเบอร์8ไงแต่นี่มันเป็นเบอร์7เพราะเบอร์ 9ก็เป็นเบอร์8ต่อจากเบอร์9
เหมือนเดิม เบอร์ ถ้าเราสับสนเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะสับสนยิ่งมากเราตัดสินใจเอง
ถ้าเราสับสนมันก็จะยิ่งสับสนเนาะ
ใช่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่น
มันก็จะไม่เสร็จสักที มันจะไม่เสร็จสักทีนะอาจารย์อ้อน
ครับผมเพราะเราไปยุ่งเรื่องคนอื่นแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เราไปวุ่นวายเราไปมั่วกันไปก็ไม่ดี
นี่คือเอาลงนิดนึงเห็นไหมครับ
เอาลงแล้วนะครับตอนนี้
เบอร์ 7นะเบอร์7เนี่ย
ใช้เบอร์7นะครับผมเป็นเบอร์ 7
ครับเบอร์ 7นี่ลากลงมาถึงหลังเลยนี่ไถตามผมเนี่ยมันจะพอดีเห็นไหมครับ
ลากลงมาเลยนะครับฝึกซ้อมมันดูนะครับผม
นี่
มันไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกหรอกถ้าอาจารย์อ้อนทำผิดก็อย่าตามนะครับผมถ้าทำถูกก็ตามเอาแต่อันดีไปอันเลวร้ายอันที่ไม่ดีก็อย่าเอาไป
ครับ เอาแต่อันดีมัน ครับนี่เห็นไหมครับเบอร์ 7
นั่นแหละครับ บอกออกตัวไว้ก่อนนะครับผม
พอเขาบอกว่าสั้นเบอร์7 ดูนะครับ
เพราะออกตัวว่าอาจารย์อ้อนคือวิชาเกินนะมันบางทีมันก็มีเกินมั่งมีอะไรมั่ง
เรา เอามือสามดูอย่างนี้น่ะมันยาวจริงเบอร์7ลงไปปุ๊บ
สมัยก่อนอาจารย์อ้อนก็อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลอะไรสมเด็จเจ้าพระยานะแต่ไม่ได้เข้าไปหรอกแต่อยู่ใกล้เฉยๆใช่ไหมอาจารย์
ครับเขาด่ามันหลายครั้ง
<laughs> ก็มีวิชาเกินนะครับตอนนี้
นี่จากเงินนี่
ครับผม
เห็นไหมครับปึ๊บ
ครับ
ปึ๊บเบอร์7
ก็อยากแนะนำกันคำว่าแนะนำไม่ได้สอนหรอกแต่ผมจะพูดง่ายๆคือเขียนในไอ้ตรง
เบอร์ แนะนำ
TikTok ก็คือสอน ง่ายๆเลยผมว่าแนะนำมันจะยาวไปคำว่าแนะนำมันสองคำสอนมันคำเดียวเลยอย่างเงี้ย
ยาว ครับเอาอย่างนั้นดีกว่า
ครับ แต่การแนะนำกันก็ดี
เห็นไหมครับนี่จากผมที่ยังไม่ตัดกับตัดแล้วเนี่ยดูนะครับว่ามันไม่ดีตรงไหน
ครับโอ้
เห็นไหมครับ
งดงามเลยครับงดงามงดงามดีดีมากเลยครับ
เห็นไหมครับ แล้วก็
แล้วเราจะแต่งตรงไหนเอาเราดูยังไงตอนนี้
ไม่มีที่แต่งแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่ว่าถ้าเขาบอกว่า ข้างบนสั้นก็สั้นแล้ว ด้านข้างก็ต่ำแล้ว
ครับ
จอนก็พอดีแล้ว
ทีนี้เราจะต้องเล็งดูถ้าเป็นช่างจริงๆก็ต้องเล็งดูว่าโอเคซ้ายกับขวามันเท่ากันไหมนี่คือช่างใหม่เขาก็จะดู
ดูอย่างนี้ครับเวลาเล็งเราต้องทำกรอบอย่างนี้
ครับเราต้องทำกรอบเงี้ยทำไมอาจารย์อ้อนไม่ทำเป็นกล่องมาแล้วก็มาตั้งเอา
แค่นั้นเองแค่นั้นเองครับแล้วก็มอง ไม่ทำก็ได้
<laughs> ดูเอาอย่างนี้ใช่ไหม
ดูเอาก็ได้
โอเคได้เลยครับ
เสร็จแล้วครับนี่ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทรงนี้ลองทรงต่ำครับ
ลองทรงต่ำนะครับ
ครับเสร็จแล้วเหลือแต่กันเหลือแต่กัน
ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเอามิโกนมาอวดให้หน่อยหนึ่งเพราะว่าการเราก็หลาย GP แล้วนะครับผม
ครับเอานี่มา
ก็จะมีของดีมาแนะนำกันนะครับผม
ของดีมาแนะนำให้นิดนึงคือ
Gillette London Bridge กล่องสีส้มนะครับผม
ลอนดอน จากอเมริกา
อันนี้แบรนด์จากอเมริกานะครับผมแล้วก็มี
ฟูม
อันนี้โฟมของ Gillette London Bridge กล่องสีส้มเหมือนกันกระป๋องสีส้มเหมือนกันนะครับผม
ยิเลต แต่ยาวใหญ่
ครับ
ราคานี่ถูกกว่าท้องตลาดหาซื้อได้ตามร้าน
ก็ซื้อได้ที่ไลน์เลยก็ได้มีไลน์ลิงก์ไลน์อยู่ด้านล่างเลยนะครับในคลิปเพราะอันนี้ก็คือบริษัทเขาอนุเคราะห์มา
นี่ลายอยู่ด้านล่าง หนึ่ง
เขาให้มาช่วยเหลือตรงนี้แล้วก็เลยก็ฝากโฆษณาให้ด้วยก็ขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานะครับ
ครับนี่ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับนายแบบส่งเสร็จแล้วนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ มันมี